ลองชิมดูก่อนเฮ้ยแต่ก็สุกอยู่นะ ไม่แดงนะทุกคนสุกแล้ว สวัสดีครับทุกคนผมกิตครับ วันนี้ผมจะมาจะพาทุกคนมา ปิ้งหมูโดยที่ใช้เตาแก๊สนะครับ แต่ผมจะไม่ได้ปิ้งแบบว่าจุดเตาแก๊สแล้วก็เอาหมูปิ้งแบบนี้นะครับ จะมีวิธีปิ้งไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ นี่เลยครับทุกคน กระป๋องน้ำอัดลมนะครับ ตัดตรงปลายให้เป็นแบบนี้นะครับ นี่เอาฝาไปด้วยนะครับทุกคน ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือ ตั้งหาตะแกรงนะครับ แต่ผมไม่มีตะแกรงนะทุกคนผมก็เลยใช้ขดลวดทำแบบนี้ เอากระป๋องวางตรงนี้ครับ แหะ วางใส่ตะแกรง นี่มาแบบนี้เสร็จแล้วก็ เอาหมูลงไป นี่ทุกคนแล้วก็จุดไฟ นี่ นี่ ได้ยินเสียงไหมทุกคน ดูดิดูดิดูดิทุกคนดูดิ เสียงอะไรวะเนี่ย
กินโค้ก
เหรอ
อืมกินเป๊ปซี่
เดี๋ยวนะทุกคนแล้วก็ปิดฝานิดนึง นี่ รออย่างเดียว โอว่ามันจะสุกนะ
สุกนะมันก็เหมือนกันนึ่งหมูเนี่ยแหละ
หืม
เหมือนเอาเนื้อเอาเนื้อหมูไปนึ่งอ่ะ
ใช่แล้ว
อืม
ร้อน หาที่เปิดก่อน ใช่เหรอไม่ใช่อบหมูเหรอผม
ไม่รู้ โอ้โอ้
ยังไม่สุกยังไม่สุกยังไม่สุกเราตั้งไม่ตรงเตาแก๊สหรือเปล่า <laughs> พังแล้ว นี่
อืมอืม มาแล้วเอาแล้วตอนนี้
นี่ ฝาไม่ต้องปิดแล้ว
อืม
ย่างสดไปเลยเรา เฮ้ยทุกคนใกล้ได้กินแล้ว ใกล้แล้วโอมใกล้แล้ว หืมดูเสียงสิ <laughs> เป็นไงโอม
ข้างในดำปิ๊บเลย
จริงอ่ะ
อืม
เฮ้มันต้องได้ดิวะ นี
สุกไหมพี่คิด่ว่า สุกแล้วนะ
ก็ได้อยู่นะ
อืม
เพราะหมูมันสุกไม่ยากเหมือนไก่นะ เดี๋ยวอีกสักนิดนึงให้มัน เกรียมๆไปเลย พี่ว่าเราเปิดฝาบ่อยเราเราปิดฝาหน่อยแล้วกันนี่
เขาไม่จ่ายนะเป๊ปซี่เราต้องปิด <laughs> เป๊ปซี่ไม่จ่าย
ใช่ เฮ้ย กระป๋องเป๊ปซี่ละลายว่ะ
ละลายไงมันเป็น
เดี๋ยวปิดก่อน
โลมิ โลมิเนียม
เลอ
อืม
ตายแล้ว หมูเราจะสุกไหมเนี่ย เฮ้ยชิบชิบชิบ
สุกแล้ว กินไม่ได้ด้วยนะถ้ามันละลายอย่างนั้น
เหรอ
อืมมันละ
ใช่เหรอโอม
ก็ก็สารในไอ้นั่นสารใน สารในโลมัน
ไหน ลองชิมดูก่อนเฮ้ยแต่ก็สุกอยู่นะ ไม่แดงนะทุกคนสุกแล้ว แต่ตรงที่โดนกระป๋องเราก็ไม่ต้องกินนะ
ใช่ใช่ มันละลายแล้ว
อืม
ถ้าถ้ามันละลายมันก็อาจจะมีแบบ สารอะไรติดอยู่ในเนื้อเลย
เอาละทุกคนสรุปแล้วก็คือหมูสุกนะแต่ไม่แนะนำให้ไปทำตามนะทุกคนคลิปนี้พี่กิจเจอใน TikTok นะที่แบบเอากระป๋องเป๊ปซี่มาทำเป็นที่ปิ้งกับเตาแก๊สแบบเนี้ยแต่ไม่แนะนำให้ทำนะครับ เนี่ยทุกคนดูดิ หายร้อนยังหายละดูดิ กระป๋องมัน ละลายอ่ะ
ละลาย
เนี่ยแล้วสารพวกเนี้ยมันก็จะเข้าไปอยู่ในหมูของเรา
ใช่ใช่อันตรายด้วย
อืม ก็เป็นคลิปที่พิสูจน์นะทุกคนว่าอะไรที่เราเห็นเราก็จะพึ่งไปเชื่อไปอะไรนะครับอย่าไปทำตามนะครับ อันนี้พี่กิตก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับเอาละครับทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกับคลิปของพี่กิตนะครับแล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบายครับ